ว่าเพลนเล่นสไลด์สากลาสุดใหม่ละลายไว้กว่าเดิมชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกคนใหญ่เลือกเกินพี่น้องไทยช่วยกันใช้อินซีพี่น้องไทยช่วยกันใช้อคคินซีผลผลิตมากมีแทพปลอดไทยเลือกเกินสวัสดีค่ะสวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรย่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3มกลเวอแพนสูตรใหม่ ซึ่งประกอบไปด้วยคู่หูมิัศจรรย์ครับเบอร์แพนอะมิโนเบอร์แพนกระโดซสารสูตรโอลิโกแซคคาไรใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตร วันนี้เราอยู่ที่สวนสาขากรครับบ้านคลองทูบนตำบลห้วยทับมอนอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองที่อย่างนี้ครับผู้ที่ดูแลเขาบอกว่าเขานั้นนะครับใช้คู่หูมาสัจจันมาตั้งแต่ตอนที่ต้นเขามีอายุ2ปีกว่าๆและปัจจุบันนี่อายุ4ปี7เดือนเธอบอกว่ามี200ต้นแล้วก็สอนเป็นครั้งแรกโอ้โหทุเรียนพันบอนท้องกองเธอเธอใช้สูตรใหม่ปรากฏว่าโอ้โหทั้งดอกทั้งใบแล้วก็ลูกผลที่เห็นชื่นใจจริง เป็นอย่างไรมาพบกับผู้ดูแลสวนสาขากรแห่งนี้และที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับครับผู้ที่ดูแลสวนสาขากรช่วยบอกนามบอกชื่อเลยครับชื่อบุงนาฮิลันลักษ์จ้ะชื่อกุ้งจ้ะมองคอนยญาตอดเรียกว่าพี่กุ้งนะครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับครับผมธนาดีการป๋าแหลมครับโอ้โหดูมั่นอกมั่นใจยืดออกซะอย่างนี้ครับทาไมถึงพาผมมายังสวนแห่งนี้ครับเพราะว่ามันอยู่ในสายตาของเราตลอดเขาใช้ตลอด โดยที่เขาไม่ได้ไปใช้ตัวอื่นเลยเพราะเรารู้เพราะว่าการสั่งซื้อมันเป็นรสรสเราเข้าใจครับเรามั่นใจไงอ๋อครับสิ่งที่ท่านที่ปรึกษานํามาตรงเนี้ก็เพราะว่าสวนแห่งนี้เนี่ยเขามีสวนหลากหลายสายพันธุ์มากครับมีหลากหลายรุ่นหลายหลายเวอร์ชั่น<อ>มีตั้งแต่แก่งอมกลางกลางสาวรุ่นเยอะแต่ทุกอย่างมาที่เดียวกันหมดเลยคือออกพร้อมกันโอ้นั้นถ้าผมขออนุญ,ญาตวันนี้ผมจะขออนุญาตเจาะเฉพาะส่วนของที่เรียวกว่าสอนเป็น อายุ4ปี7เดือนครับผมนะครับผมขออนุญาตถามพี่กุ้งกันแล้วกันครับ <S <S พี่กุ้งครับที่พี่กุ้งดูแลอยู่นะตอนที่เริ่มใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยนะครับหรือ3ามเกลือเราเนี่ยพี่กุ้งเอามาใช้ตอนมันอายุกี่ปีครับทุเรียนตอนนั้นนะครับประมาณสองปีเศษมั้งตัวนี้ได้มา2สองปีเศษแล้วมาใช้ตอนนั้นมาใช้แล้วเราเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับเอทุเรียนมันมันจะเหลืองไม่ค่อยแตกใบอ่อนพอมาใช้ทุเรียนก็ใบก็ไม่เหลืองมันก็เริ่มแตกใบอ่อนแล้วก็ไม่ค่อยเป็นโรคเป็นอะไรแล้ว ตอนนี้พอมาเจอนวัตกรรมที่เรียกกันว่าสูตรใหม่เรามาใช้ตอนไหนครับก็พอใบมันใดสองสามใบก็มามาฉีดลํำตน้นฉีดอะไรเนี่ยล้ำกเถ่าคล้า,ายก็ฉีดให้มันนันกระตุนเปิดตาดอกน้าก็ออกให้ใช้ไปกี่ครั้งครับประมาณสามสามครั้งจ้ะห่างกันครั้งละกี่วันครับประมาณอาทิตย์ที่ทวนนึงจ้ะอ๋อนี่ก็ใช้มาเกือบเดือนแล้วถูกไหมครับจ้ะ แล้วสิ่งที่เราเห็นแตกต่างชัดเจนเลยเนี่ยมันคืออะไรครับจากที่เริ่มไปสอนเป็นใช่ไหมครับตอนนี้ใช่แะแล้วก็มันก็เริ่มปีออกตาดอกที่ก็ออกดีอะ่ะในทุเรียนอายุเท่าเขาเนี่ยขณะนี้อายุทุเรียนเขาเท่าไหร่แล้วครับนี่สปีเจเดือนสี่ปีเจเดือนนะครับตอนที่เขาเริ่มต้นเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับที่จะออกดอกใช่ค่ะตอนที่เป็นดอกมันเป็นยังไงก็เป็นดอกก็เราก็มีนันลัชชีนีแ่แต่เรางดน้ำไงไม่ให้ ให้น้ำนแบบป่ากคายๆทำให้เลี้ยนโซกใช่ป่ะจะชีร์เบอร์พนประมาณชียร์เบอร์พนพอมันโตกปุ๊บมันเป็นตาออกตาดอกปุ๊บแล้วก็ค่อยๆทยอย,ย,ย,อยลดน้ำแต่ว่าลดในวงแคบลุงโคล เรางดน้ําเพื่อให้ต้นมาโศกก่อนใช่ไหมฮะใช่แล้วก็ฉีดเนี่ยทั้งใบทั้งต้นเนี่ยฉีบัแผ่นพอธเรียนมันใกล้จะมีลูกเนี่ยเราก็งดน้ำไงพอธเรียนมันโศกนั่นในทันทีแล้วก็ลดบริเวณร,รอบอควรไม่ให้กระจายอ๋อแล้วเราก็ใช้เบร์แผ่นเนี่ยฉีดรับต้นด้วยฉีดโคนด้วยจ้ะฉีดโคนด้วยนะครับฉีดโคนฉีดต้น ในฐานะที่พี่กุ้งเนี่ยเป็นนักดูแลสวนทุเรียนมืออาชีพว่างอันเถิดะนะครับถ้าเราเห็นว่าการสอนเป็นของทุเรียนเนี่ยส่วนใหญ่เขาเอาไว้ลูกกันตอนอายุก,กี่ปีครับ4ปี5ปีนี่ก็ก็เริมจะให้หัดมีลูกแล้วหัดมีลูกแล้วนะะถ้าเราโดยสายตาของเราที่เราคุ้นเคยกับการที่ทุเรียนหัดมีลูกเนี่ยครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกไหม ที่ว่ามันออกน้อยออกมากยังไงกับที่เราเคยเห็นทั่วไปไม่เคยเห็นนะเพราะว่าทําทุเรียนมาก็ยังไม่เคยเห็นมันออกผิดผิดปกติอันนี้อันนี้ถือว่ามันปลูกผิดปกติใช่ไหมครับเพราะว่าจากการเห็นมา่าสวนอื่นก็ไม่รู้นะแต่ที่เราพามาก็ไม่ยังไม่เห็นเหมือนสวนที่ว่าที่ทาอยู่ไม่ค่อยออกไม่ค่อยออกนะทุเรียนสาวไม่ค่อยออกออกน้อยมากแต่ว่าไปดูขี้รถพานไปจะมองทุกสวนเลยแปลกมันไม่ค่อยออกอ่ะก็ถือว่าความผิดปกตินี้เป็นที่ชื่นใจ เป็นพนที่พอใจอยู่พอใจนะ<ช>ความพอใจของเราก็คือว่าเราเห็นแล้วว่าสวนอื่นนั้นอ่ะของเราเท่ากัน4ปีกว่าๆเหมือนกันถูกไหมครับ4ปี5ปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเรียกว่าหัดมีลูก แต่ของเราเนี่ยหัดมีลูกครั้งแรกก็เรียกว่าอยากจะมีลูกเยอะเลยนะครับมีมาเป็นขบวนเลยนะครับดังนั้นถ้าพี่กุ้งครับพี่ปุ้งมองว่าถ้าเราใช้อย่างเมื่อก่อนเนี่ยพี่กุ้งก็คงเคยใช้สารที่เรียกว่าเพิ่มประสิทธิภาพต่างๆมากมายอันนี้เราใช้หญิงกเกียรด้วยหรือเปล่าครับเนี่ยก็ใช่ไอ้ตัวเนี่ยไม่ไม่ไม่เคยที่จะทิ้งเลยใช่ตลอดเพราะชิดต้นชิดโคนชิดใบจะชิดดินแล้วแต่ตัวนี้จะไม่เคยผาดชิดตลอดนี่ถือว่าเป็นเยืนพื้น ยืนพืชเลยและสารปรับปรุงดินตายงิงเกษตรอะเอามาใช้ย,ยุ่หมดแล้วเนี่ยเอามาใช้อย่างลหลายรอบแล้วหลายรอบแล้วนะมันช่วยกันยังไงบ้างครับก็ทุเลียนก็ดีแตกใบอ่อนดีแต่ว่ายังในตอนนี้ยังใช้ตอนนี้ไม่ได้เพราะมันเป็นลูกไงช่วงเป็นลูกนี่อะไรห่างไปหน่อยนึงห่างเพราะว่าพอเราทําพอเก็บพลมเสร็เสร็จเนี่ยเราก็ต้องใช้ต่อไงอ๋อก็หมายความว่า,วาตอนนี้เราก็จะใช้เฉพาะคู่หูถูกไหมครับใช่เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับหลังจาก ปรับปรุงเอาผลผลิตออกไปแล้วจะใช้ทางดินร่วมด้วยใช่ค่ะเอาแล้วครับรู้แล้วว่าความผิดปกตินี้เป็นความผิดปกติที่ประทับใจพี่กุ้งครับในฐานะที่เราทําด้านการดูแลสวนเนี่ยถ้าต้นทุนโดยทั่วไปเนี่ยพี่กุ้งเมื่อก่อนคงเคยจะใช้พวกเคมีอะไรมากมายถูกไหมครับจ้ะเราผ่านตรงนั้นมาแล้วมาใช้ในกลุ่มอินทรีย์อย่างเนี้ยพี่กุ้งคิดว่ายังไงครับก็ดีนะก็บอกไม่ถูกคำ <c oughs> ว่าดีนี่หมายความว่า,วาดีด้านไหนครับเช่น<อ>ดีในเรื่องต้นทุน มันเป็นอย่างไรบ้างมันดีทั้งต้นทุนแล้วก็ทั้งผลผลิตทั้งอะไรเนี่ยมันจะดีเพราะว่ามันมันมันคือว่าที่ใช่มามันทุเรียนมันไม่ไม่เป็นไม่เคยเป็นแบบนี้นี่มันทุเรียนใบเคียวใบมันจะไม่นานไหมอะไรไง ใครเข้ามามาก้ไม่ถล่มโสมนะพอเนี่ยมาใชายตัวนี้ถล่มไม่โมก็มเรียกว่าเป็นคําพูดจากผู้ที่ช่ช่ยคนที่เข้ามาก็ทําทไมเด๋ยวดูแลตัวนหนองขนาดนี้เป็นแบบนี้รจริงๆรเรื่องนี้นนจริงอันนี้ก็ถือว่ามีผู้อื่นมาการันตีพิกุ้งด้วยและพิกุ้งเองซึ่งเคยดูแลมาหลายสวนก็การันตีด้วยความรู้สึกที่เราเห็นมามากมายถูกไหมครับค่ะ เนี่ยเข้ามานี้เราไม่ได้กลิ่นด้านเคมงเคมีเลยนะครับใช้อินซีโดยเฉพาะเลยเนี่ยใช่เนี่ยเน้นตัวนี้ตัวหลักตัวนี้หลักเลยนะครับแล้วมันใช้ง่ายไหมครับเวลาชิ้นก็ไม่ยากนะมันก็ผสมกวนน้ำแล้วก็ใส่ถังก็ง่ายไม่มีปัญหา ละลายไวเรียกว่าททุกครั้งต้องใส่ทุกครั้งใส่ทุกครั้งเลยไม่เลยไม่เคยมีเลยว่าไม่ใส่ต้องใส่ฉีดนอนเนื้ออะไรขึ้นตอนตัวน,นี้ก็ใส่ด้วยแล้วเราฉีดหนอนนี่ตัวนี้ก็ใส่ใสพร้อมกันได้เลยใส่พร้อมกันได้เลยไม่มีปัญหาเขาก็ลูกอ่ะใครก็ว่าลูกมันแดงปีนอ่ะทั้งุเรียนลูกกีด้งแดงพอไม่ใช่ตัวน,นี้น้ำเคี้ยวเห็นลูกุเรียนกันชอบใจทุเรียนลูกสวยสวยน้ำเคี้ยวแล้วก็จะ ไม่ลวงไม่ล้นง่ายเราทํขคือลูกดีขัวใหญ่ขยายลูกแล้วก็ขัวเหนียวด้วยแต่ไม,ไม่ใช่เลือแต่ขัวนะลูกอยู่ด้วยลูกเยอะยอ,อดเยี่ยมเลยนะครับนี่คือความสุขของเกษตรกรที่เป็นผู้ดูแลสวนแล้วก็ผู้ที่คลุกคลีนะครับเรียกกันว่าดูแล,แลทุกอย่างทั้งผลิตภัณฑ์ทั้งการดูแลรักษาความสวยสดงดงามของพื้นที่แล้วก็ต้นไม้พี่กุ้งครับถ้าเราจะมีโอกาสจะบอก เพื่อนพ้องที่เป็นนักดูแลสวนแบบเราที่ไปดูแลให้หลายๆสวนเราจะบอกเขายัางไงครับในการที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยมันเกิดความภูมิใจความผิดปกติที่เป็นความภูมิใจของเราอย่างนี้ครับเียนเชิญครับเคยบอกเขากันแน่ก,กว่ามากรก็เป็นบอกมองมาใช้ตัวนี้ดูแล้วเราวกว็าทุเรียนจะดีก็บอกอต่อๆกานั่นแหละ ยังที่ว่าเนี่ยเราก็ไม่ใช่ไม่ใช่จะเก่งนะแต่เราพอทํามาแล้วมันรู้ไงก็เลยบอกเขาว่าลองมาใช้ต้นนี้ดูมันดีนะเพราะว่าทุเรียนอะมันใบมันไม่เป็นไงเคี้ยวแม่อะไรลูกดีอะไรดีดอกดีโอ้โหทอนทีเราครับนั่นคือพลังใจที่พี่น้องเกษตรกรผู้ที่ดูแลสวนทุเรียนได้รับคํายืนยันนะครับบอกว่าสิ่งที่คํายืนยันนี้เป็นคํายืนยันที่ เรียกว่ามาจากประสบการณ์ล้วนๆนะครับในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับมีอะไรอยากจะบอกพี่น้องที่เป็นผู้ดูแลสวนทั่วไปแล้วก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดียังไงครับเดินชนครับในฐานะที่ดูแลผลิตภัณฑ์ด้วยและดูแลพี่น้องชาวสวนด้วยก็อยากจะบอกว่าวัวแพนของเรานั้นดีตลอดแล้วก็คุณภาพไม่เคยลดมีจะปรับปรุงเพิ่มเติมตลอดและโดยเฉพาะสูตรใหม่เนี่ยเวลาคุณใช้แล้วเนี่ยถ้าขึ้นลูกขึ้นอะไรเนี่ยคุณไม่ต้องไปใส่แคลเซียมบอลลอนแล้วนะของเราหนึ่งซองหนึ่งขวดเนี่ยพอ บางคนเกษตรกรบอกอุ้ยแข่เนี่ยมันจะพอไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องไปแคลเซียมโบรอนเปลืองค่าใช้จ่ายเปล่าลดต้นทุนสองซองเนี่ยน้ำผลิตอัดลูกอัดต้นอัดกิ่งลงดินในเน้นในทรงคุ่มให้มากนิดนึงครับแล้วก็อยากจะบอกว่าหันมาใช้อินทรีย์เถอะครับเพราะว่าเคมีมันไม่ไหวแล้วต่างชาติเขาจะไม่เอาแล้วนะฮะแล้วมันปลอดภัยกับคนคิดและผููบริโภคด้วยคนคีดก็สบายใจ ขีดยาไม่ค่อยมีก yes. like. ินเลยธรรมดาท้าเคมีโอ้โหต้องปิดบ้านแล้วเหม็นหึงเลยแา่ของเราสบายประยักฟักนะฮะสนใจกอตอีกต่อได้นะครับไาแลมพร้อมดูแลให้ตลอดนะครับและนี่คือพลังใจของการที่มีนวัตกรรมใหม่ๆดีๆอย่างนี้ครับที่สําคัญครับก็มักจะมีผู้เรียนแบบและก็ประสงค์ร้ายตอเกษตรกรอย่าลืมนะครับเกษตรกรทุกท่านครับมีทั้งคนที่ประสงค์ดีและประสงค์รายกับการเกษตรเพียงเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง แต่นี่คือประโยชน์ของเกษตรกรครับเป็นเรื่องหลักสําคัญมิศเตรกเกษตยั่งยืนครับอยากจะให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศได้มีโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆวันนี้เรามาติดตามผลแล้วก็เป็นที่ชื่นใจโอกาสต่อไปครับเราจะไปติดตามทุกสวนที่ใช้ผลิตภัณฑ์3เกลือสูตรใหม่วันนี้เราทั้ง3ลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ3เกลเวอร์แพนสูตรใหม่ ใช้ง่ายละลายไวหเห็นผลทันใจใลดต้นทุน<ห>เพิ่มผลผลิต,ลตไม่มีสารพิษตกค้างยย